สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับกับรายวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับวิชาที่ทำให้เราสามารถที่จะออกแบบภาพนะครับตกแต่งภาพตามสไตล์ที่เราต้องการนะครับรวมถึงสามารถที่จะกำหนดนะครับรูปแบบต่างๆของภาพนะครับได้ตามที่เราต้องการเช่นเดียวกันนะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเว็บกราฟิกนะครับรวมถึงการสร้างงานที่จะนำเสนอบนเว็บไซต์นะครับ สังเกตว่าอาทิตย์ที่แล้วนั้นงานต่างๆที่เราได้นำเสนอนั้นจะเป็นลักษณะของภาพนิ่งนะครับเพราะฉะนั้นบนเว็บไซต์นั้นสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือการสร้างภาพเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาศึกษาต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานนะครับโปรแกรมที่ใช้สร้างในการ ในการใช้สร้างภาพเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับจะเรียกว่าโปรแกรม Image Ready นะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับว่าเราต้องศึกษานะครับแล้วก็เรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรื่องแรกก็คือ ศึกษาศึกษาแล้วสามารถที่จะบอกนะครับหลักการสร้างภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ สามารถที่จะใช้งานพื้นฐานนะครับโปรแกรม Image Ready ได้นะครับ สามารถที่จะสร้างแบนเนอร์นะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับที่ใช้ในโปรแกรมนะครับ Image Ready ได้นะครับ สามารถที่จะบันทึกไฟล์ภาพนะครับ ไฟล์ที่เป็นภาพเคลื่อนไหวที่ใช้ที่เราจะใช้งานนั่นเองนะครับ หลักการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับเรามาดูหลักการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ หลักในการภาพสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็ดูเรามาดูการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับจะมีด้วยกันหลายวิธีนะครับก็คือการเป็นลักษณะของการแสดงภาพนะครับทีละเฟรมนะครับ โดยที่แต่ละเฟรมนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทีละน้อยนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับภาพแต่ละภาพเราก็จะนำมาสร้างนะครับโดยนำภาพนั้นมาต่อๆกันนะครับเพื่อให้เกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับจนทำให้เราสามารถที่จะมองเห็นนะครับภาพนะครับดูเหมือนว่าภาพนั้นกำลังเคลื่อนไหวอยู่นั่นเองนะครับเป็นลักษณะของ การทำงานโดยใช้โปรแกรม Image Ready นะครับแล้วก็เป็นลักษณะ นะครับพื้นฐานของการสร้างภาพเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับโปรแกรม Image Ready นะครับว่าโปรแกรมนั้นอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดโปรแกรม นะครับ เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ในการ นะครับทดสอบ นะครับ การใช้งานโปรแกรม Image Ready นะครับ โปรแกรม Image Ready นั้นจะเป็นโปรแกรมหนึ่งนะครับที่ นะครับเมื่อเราติดตั้งโปรแกรม Photoshop นะครับ ก็จะ ปรากฏ นะครับ โปรแกรม Image Ready นั้นขึ้นมาพร้อมๆกันนะครับ ในการทำงานนั้นนะครับ เรามาดูนะครับว่าโปรแกรมนั้นอยู่ที่ไหนนะครับ โปรแกรม Image Ready นะครับจะอยู่ที่นะครับ เวลาถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปิดโปรแกรมนะครับ ก็คือไปที่ Start นะครับ คลิกที่ปุ่ม Start ทางด้านซ้ายมือ นะครับ เสร็จแล้วเลือก All Program นะครับ คลิกที่ All Program ก็จะจะปรากฏโปรแกรมทั้งหมดนะครับ ที่เราได้ติดตั้งไว้นะครับ ในเครื่องของเรานะครับ สังเกตว่าจะมีโปรแกรมนะครับ Adobe Image Ready นะครับ ปรากฏ นะครับ จะอยู่ นะครับ เป็นโปรแกรมที่อยู่ใกล้ๆกับโปรแกรม Photoshop นั่นเองนะครับ เป็นลักษณะของโปรแกรม Image Ready นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ เพื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ นะครับรอโหลดสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับหน้าต่างหน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างที่ของโปรแกรม Image Ready นะครับ สังเกตว่าลักษณะของ โปรแกรมนั้นจะคล้ายๆกับโปรแกรม Photoshop นะครับ มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ มีเครื่องมือนะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ นะครับ แล้วก็มี ลักษณะของ palette ที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ เรามาดูส่วนประกอบต่างๆนะครับ ของโปรแกรม Image Ready นะครับว่า โปรแกรมนะครับมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือส่วนที่อยู่ด้านบนก็คือส่วนของ menu bar นะครับ menu bar จะเป็นส่วนของแถบเครื่องมือต่างๆนะครับ ที่ใช้ นะครับที่เก็บรวบรวมคำสั่งนะครับ จะเหมือนกับโปรแกรมอื่นทั่วๆไปนะครับ ที่มีแถบ menu bar ต่างๆนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นลักษณะของ Option Bar นะครับ Option Bar Option Bar นั้นจะเป็น จะมีลักษณะคล้ายๆกับโปรแกรม Photoshop นะครับ เนื่องจาก Option Bar นั้นเป็นสิ่งที่ นะครับกำหนดรายละเอียดนะครับต่างๆของเครื่องมือที่เรากำลังนะครับเปิดใช้งานอยู่นะครับ อย่างเช่นเราคลิกไปที่เครื่องมือ นะครับ เครื่องมือ Move Tool ลักษณะของ Option Bar นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตามเครื่องมือที่เราได้เลือกไว้นะครับ ส่วนแถบทางด้านซ้ายมือนั้นก็จะเป็น นะครับ Toolbox ก็คือเป็นลักษณะของแถบเครื่องมือต่างๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราสามารถที่จะดูได้นะครับ สิ่งที่เป็นลักษณะพิเศษของ โปรแกรม Image Ready นั้นก็คือลักษณะของ ที่เราเรียกว่าเป็น Animation นะครับ ก็คือการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ วิธีการเปิดนะครับ เปิด นะครับ เปิดที่เป็นลักษณะของ Palette ที่เป็น Animation ก็คือให้เราเข้าไปที่เมนู Windows นะครับ เมนู Windows เสร็จแล้วให้เราเลือก นะครับ Palette ที่เป็น Animation นะครับ ทั้งหมดนี้จะเป็น Palette ทั้งหมดที่มีอยู่ในโปรแกรมนะครับ เราสามารถที่จะเลือกขึ้นมาเพื่อใช้งานนะครับ สิ่งที่เป็นจุดเด่นนะครับ ที่จะไม่มีในโปรแกรม Photoshop ก็คือจะมีเฉพาะโปรแกรม Image Ready ก็คือ Palette ที่เป็น Animation นะครับ เมื่อเราคลิกคำว่า Animation ขึ้นมานะครับ ก็จะปรากฏ นะครับ ส่วน จะปรากฏส่วนที่เป็น Palette นะครับ Animation ปรากฏอยู่ด้านล่างนะครับ Animation นั้นจะเป็นลักษณะของเครื่องมือที่ใช้นะครับ ในการควบคุมการเคลื่อนไหวการทำงานของ ของรูปภาพหรือว่าของข้อความต่างๆ ที่เราได้กำหนดให้มีความเคลื่อนไหวนะครับ จะเป็นลักษณะของเฟรมต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้โปรแกรมนะครับ ทดลองใช้โปรแกรมพื้นฐานนะครับ โปรแกรม Image Image Ready นั้นจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ ทดลองวิธีใช้การสร้างปุ่มนะครับ ปุ่ม ปุ่มที่เราใช้นะครับ บนเว็บไซต์นะครับ เรามาทดลองสร้างปุ่มนะครับ ปุ่มนะครับ บางครั้งปุ่มที่เราใช้นะครับ อาจจะเป็น ปุ่มที่เกิดจากการนำรูปภาพนะครับ เข้ามานะครับ เดี๋ยว จะให้ทดลองใช้วิธีการสร้างปุ่มโดยนำรูปภาพเข้ามาใช้นะครับ เป็นปุ่มแทน นะครับ ก็คือให้เราเพิ่มรูปภาพนะครับขึ้นมา โดยไปที่เมนูไฟล์นะครับ เสร็จแล้วเลือกคำสั่ง Open นะครับ เพื่อ ใช้นะครับในการเปิด นะครับ เปิดรูปภาพขึ้นมา เราก็จะเปิดรูปภาพขึ้นมานะครับหนึ่งรูปเพื่อใช้ เป็นปุ่มนะครับ รูปภาพนั้นอาจจะเป็นรูปภาพเล็ก ๆ นะครับ ที่ใช้ แทนปุ่มต่างๆนะครับ จะเปิดรูปภาพนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดรูปภาพขึ้นมาก็จะปรากฏรูปภาพนะครับ ตามที่เราได้เลือกขึ้นมานะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ โปรแกรม Photoshop นะครับ มีรูปภาพขึ้นมานะครับ เหมือนกัน เนื่องจากเป็นโปรแกรมที่มีความใกล้เคียงกันนะครับ สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ แต่แล้ววิธีการสร้างปุ่มนะครับ ก็คือ ให้เราเลือกนะครับที่ Palette Action นะครับ Palette Action Palette Action ก็คือให้เราไปที่เมนูครับ เมนู Windows เสร็จแล้วเลือก Palette Action นะครับ Palette Action นะครับในโปรแกรมก็จะปรากฏนะครับเป็น ลักษณะของ Palette นะครับขึ้นมาทางด้านขวามือ นะครับใน Palette Action นั้นก็จะมีนะครับรูปแบบแล้วก็ มีลักษณะนะครับรูปร่างต่างๆหรือว่าเป็น Action ต่างๆให้เราเลือกนะครับมากมาย นะครับ เดี๋ยวครูจะทดลองใช้นะครับใช้ Palette แรกนะครับลักษณะอันแรกก็คือเป็น Two State Button ก็คือเพื่อใช้เป็นลักษณะของปุ่มนั่นเองนะครับ เวลาใช้ก็คือให้เราคลิกนะครับไปที่ นะครับรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการรูปแบบอื่นแล้วก็คลิกไปที่รูปแบบอื่นนะครับเมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับก็ให้คลิก สังเกตว่าด้านล่างนะครับจะมีปุ่ม นะครับปุ่ม Play Action นะครับปรากฏขึ้นมานะครับให้เราคลิกที่ Play Action นะครับหนึ่งครั้ง ทีนี้เราดูรูปภาพนะครับบนรูปภาพที่เราได้เปิดขึ้นมา รูปภาพนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปตาม Action หรือว่ารูปแบบที่เราเลือกไว้นะครับ ทีนี้เราจะดูว่ามันจะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเราก็ใช้วิธีการทดสอบนะครับเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีการทดสอบทดสอบนะครับก็คือให้เราคลิกไปที่ เครื่องมือทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีเครื่องมืออยู่เครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการ preview นะครับ รูปนั้นจะเป็นลักษณะของรูปมือนะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะลักษณะของดาวนะครับดาวกระจาย นะครับเป็นลักษณะของเครื่องมือนะครับ preview document นะครับเราก็คลิกไปที่ preview document นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ทดลองนะครับเราทดลองเลื่อน เลื่อนเมาส์นะครับเข้าไปในรูปภาพ เกิดว่าเมื่อเราเลื่อนเมาส์นะครับไปในรูปภาพรูปภาพนั้นก็จะเปลี่ยนนะครับไปตาม action หรือว่ารูปแบบที่เราได้เลือกไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะบันทึกเพื่อนำไปใช้งานต่อไปได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูเรื่องการบันทึกเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อต้องการ ยกเลิกนะครับการทดสอบก็คลิกไปที่ปุ่มเดิมนะครับคลิกไปที่ปุ่ม Preview Document นะครับรูปก็จะนะครับภาพก็จะมาสู่ภาวะปกตินะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการสร้างปุ่มแบบง่ายๆนะครับ ต่อไปทีนี้มาดูลักษณะของการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับสร้างภาพเคลื่อนไหวหรือที่เราเรียกว่าแบนเนอร์หรือว่าเป็นลักษณะของ